พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต่อไปขอให้อสมทุกท่านว่ากล่าวตามข้าพเจ้า คำกล่าวปฏิญาณตนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
เหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
เหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ
ต่อฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า
ต่อฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นางสมจิตพุทธธรรม จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
และจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
ในการแก้ข่าวร้าย
ในการแก้ข่าวร้าย
กระจายข่าวดี
กระจายข่าวดี
ชี้บริการ
ชี้บริการ
ประสานงานสาธารณสุข
ประสานงานสาธารณสุข
บำบัดทุกข์ประชาชน
บำบัดทุกข์ประชาชน
และดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี
และดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี
ด้วยความรัก
ด้วยความรัก
เอื้ออาทร
เอื้ออาทร
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม
โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ในการดูแลสุขภาพตนเอง
ในการดูแลสุขภาพตนเอง
ครอบครัว
ครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
และสังคมอย่างต่อเนื่องสืบไป
และสังคมอย่างต่อเนื่องสืบไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานเป็นอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นไปสุขภาพดีทั่วกันเถิด พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่อ งานต่อต้านโรคภัยอสม ขอทุ่มจิตใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจว่าไทยรุ่นเนืองอสม ขอชนทั่วมุมเมืองเข้าใจในเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล ทูลองค์พระภูมิพล แท้ล้นเกล้าจากที่วงเหนือดวงมา ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานเป็นอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นไปสุขภาพดีทั่วกันเถิด
ขอบคุณค่ะเชิญนั่งค่ะ